ได้เจอกันแล้ว อ้ำกับพระเอกระดับเอเชียคนนี้ลุ้นๆขอซีรีส์สักเรื่อง มีโอกาสได้เจอกันครั้งแรกที่งานวิวาห์ของเมบิกงานนี้อ้ำพัชราภาและซีพฤกษ์พานิช ได้ถ่ายภาพคู่กันด้วยโดยในเฟซบุ๊กบ้านแฟนคลับของอ้ำได้นำโพสต์ดังกล่าวมาลง ท่ามกลางคอมเมนต์จากแฟนคลับมากมายที่เข้ามาชื่นชมในความน่ารักของทั้งสองคนและยังลุ้นอยากให้ อ้ำพฤกษ์มีผลงานคู่กันสักครั้งด้วยเพราะเพียงแค่ยืนใกล้กันแค่นี้แต่เคมีฟุ้งกระจายไปทั่วเลย สำหรับซีพฤกษ์มีชื่อเสียงจากผลงานการแสดงจากการได้รับบทนำในซีรีส์เรื่อง Why Are You the Series เพราะรักใช่เปล่าทางไลน์ทีวีในบทไฟเตอร์และเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น จากการได้รับบทนำในซีรีส์เรื่องคัตตี้พายซีรีส์นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อทางช่องเวิร์กพอยต์ในบท เฮียเหลียน กิเลนหวัง